คือวันนี้ผมมา ในคดีไต่สวนของนักโทษชั้น 14 จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ และผมก็ได้ศึกษาติดตามมานานพอสมควร เมื่อถึงวันนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคดีนี้ น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากที่มีการไต่สวนไปหนึ่งครั้งแล้ว และถ้าเราได้ติดตามการไต่สวนรอบที่แล้วข้อมูลที่ผมจะรับคือผมมองว่า ไม่น่าจะเป็นคุณกับ คุณทักษิณเท่าที่ควร ขณะนี้ผมได้อ่านรายละเอียดของคดีหลายๆประเด็นเนี่ยผมมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง การที่อ้างถึงมาตรา 55 ซึ่งในการส่งนักโทษไปรักษาภายนอก ในความเห็นส่วนตัวผมขณะนี้ ใช้คำว่ากฎกระทรวง หลายคนไม่มีการพูดประเด็นนี้กฎกระทรวงในการส่งตัวนักโทษไปรักษาภายนอกกับพรบมาตรา 55 มีความขัดแย้งกันนะฮะ ขออนุญาตสื่อสารประเด็นนี้นะฮะผมไปอ่านเจอว่ากฎกระทรวงมีความขัดแย้งกับพรบ ของราชทัณฑ์มาตรา 55 ซึ่งในกฎกระทรวงกำหนดไว้ว่าถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะถ้ามีอาการทางจิต หรือโรคติดต่อเนี่ย ในกฎกระทรวงเขียนไว้ว่าให้ส่งไปสถานพยาบาลโดยเร็ว แต่ในพรบกำหนดไว้ว่าให้พบแพทย์โดยเร็วซึ่งผมถือว่า2ประเด็นนี้มีความขัดแย้งกัน นั้นในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าการใช้กฎกระทรวง ในการส่งคุณทักษิณไปรักษา ผมความเห็นส่วนตัวนะอยู่ที่ศาลท่านตัดสินนะผมเชื่อว่าใช้ไม่ได้นี่คือประเด็นที่ผมอยากจะมาฟังครับ
เห็นคุณหมอบอกว่ามันมีเกี่ยวกับในเรื่องของการแทรกแซงในเรื่องของกระบวนการ ด้วยใช่ไหมคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประมาณเดือนมีนาคม แต่ข้อมูลที่เราได้รับเราเพิ่งได้รับเมื่อ2วันที่ผ่านมา และเราตรวจสอบข้อมูลเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มากๆแล้วผมคิดว่า คนที่เอาข้อมูลมาให้ผมเขาต้องการให้เป็นการปราม กระบวนการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมผมใช้คำนี้นะฮะเป็นการปราม การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมว่าพวกท่านจะทำเพราะจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย และข่าวที่ผมได้รับทราบในขณะนี้ภายในของกระบวนการเองเขากำลังตรวจสอบหลังจากที่เราได้เผยแพร่ข้อมูลนี้ออกไป
มี
ข้อมูลเนี้ยค่ะ เราได้มีการส่งให้กับศาลแล้วใช่ไหม
ผมไม่พูดรายละเอียดแล้วกันนะฮะ แต่ทราบข่าวว่า มีการขยับหลังจากนี้เนื่องจากสื่อไปเผยแพร่กันเยอะ แล้วก็มีคนโทรศัพท์มาบอกผมว่ามีการขยับในการตรวจสอบรายละเอียดเรื่องพวกนี้ นั้นผมต้องย้ำนะว่า ทุกคนส่วนใหญ่ทุกท่านส่วนใหญ่เนี่ยท่านทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง แต่มีคนแค่เพียงแค่ไม่กี่คน และเราไม่อยากให้คนไม่กี่คนเนี่ยทำให้กระบวนการยุติธรรมต้องเสียหาย โดยเฉพาะคนบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองด้วยครับ
คุณหมอมีความกังวลมากไหมคะว่าคดีเนี้ยมันอาจจะถูกล้มไป
คือวันนี้เข้าสู่กระบวนการไต่สวนแล้ว ผมถือว่ามันผ่านขั้นตอนการแทรกแซงมาแล้ว ดังนั้นสิ่งที่สื่อสารเรื่องการแทรกแซงให้รับรู้ว่ามันมีความพยายามอยู่ในอดีต แต่โชคดีที่ขณะนี้ขั้นตอนมันเข้าสู่การไต่สวน และผมต้องขอขอบคุณและชื่นชมศาลฎีกาท่านนะฮะที่ท่านเปิดโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าฟังและไปเผยแพร่ ผมถือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เราถึงวันที่ศาลท่านมีคำพิพากษาออกมาเนี่ยประชาชนได้เรียนรู้และประชาชนจะได้เข้าใจ เพราะในอดีตที่ผ่านมาเราคงรับทราบว่า บางครั้งไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลเมื่อมีคำตัดสินบางคนก็ไปกล่าวหาว่าศาลสองมาตรฐานศาลทำด้วยความเร่งรัดเร่งรีบรวดเร็วซึ่งเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่วันนี้ คนคนนั้นจะกล่าวอะไรไม่ได้ละเพราะวันนี้ศาลเปิดโอกาสให้เต็มที่ โอเคนะครับ
ค่ะ